สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้ก็อยู่ในช่วงที่กระปุกออมสินกำลังมาแรงเลยเนาะ มีสารพัดรูปแบบหลายสไตล์มากเลย วันนี้ที่พี่จะมารีวิวแกะกล่องของเล่นกันก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบมินเนี่ยนเป็นแฟนตัวยงมีไหมคะ นี่เลยเราก็มีกระปุกออมสินเวอร์ชันมินเนี่ยน เจ้านี้ชื่อเจ้าบ๊อบนะคะ มาพร้อมกับตุ๊กตาหมีกำลังอุ้มอยู่เลย หน้าตาน่ารักน่าชังมากๆ นี่เหมาะกับน้องๆที่เป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะเนี่ย มีใครไปดูกันมาหรือยัง ดูกันมากี่เรื่องแล้ว กี่รอบแล้ว นี่เลย ใส่แว่นตามันหน้าตากวน โอ้ยจะไม่มีเนี่ย เจ้ากล้วยหอมบ้าเนี่ย เจ้านี้ก็ชื่อเจ้าบ๊อบนะคะ ก็จะกวนๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า แล้วเรามาดูให้ชัดเจนว่าจะน่ารักขนาดไหน น่าสะสมไหมนี่ เดี๋ยวแกะกระดาษเป็นเทปกาวออกก่อน โอ้ยมีอะไรอยู่ข้างในด้วยล่ะ ข้างในเขามีบางอย่างแถมมาให้นะคะ เขาเขียนไว้ตั้งแต่ในข้างกล่องแล้ว ว่ามีแบบเป็นขนม เป็นขนมของน้องมินเนี่ยน ใส่เข้าไว้ในตัวเขา โอ้โห นี่ เต็มไปหมดเลย หลายถุงเลยอะ <laughs> อันนี้เป็นแบบ เอ้ย มันคือขนมอะไรแบบเหลืองๆอะ ดูสิ โอ้ย น่ารักอะ น่ารักมาก แต่เรามาดูขนมกันก่อนดีกว่าเนาะ เออ เรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ เอ๊ะ มันกินได้ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นเม็ดกลมๆ นี่มันเป็นอาหารแมวหรือเปล่า มันเป็นอาหารปลาหรือว่าอะไรเนี่ย อืม เป็นกลิ่นขนมเลยนะเนี่ย อืม ใช้ได้เลย ขอลองกินดีกว่า ไม่เลวเลยนะคะเนี่ย โอ้โห รสชาติมันเหมือนกับรสกล้วยเลยอะค่ะ มาจากเจ้ามินเนี่ยนก็จะเป็นรสชาติแบบแนวเหลืองๆ <laughs> แนวเหลืองๆ แนวกล้วยๆนะคะ ใช้ได้เลย อันนี้เก็บไว้เป็น เก็บตุนไว้ก่อนไว้เป็นเสบียง ไว้ ไว้ทานทีหลัง และที่เราต้องโฟกัสกันเป็นอันหลักนี่ก็คือเจ้ากระปุกออมสิน มินเนี่ยนเจ้านี้นั่นเอง ดูสิขนาดกำลังน่ารักเลย แล้วตรงนี้ก็สามารถใส่เหรียญได้นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่แน่ ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก ปึ๊บ โอ้โห อันนี้ แล้วเขาก็ถือ เขาก็กอดตุ๊กตาหมี teddy bear ไว้ในมือ เขากอดใหญ่เลย กอดเล่นใหญ่เลย ไม่ยอมวางเลยนั่นเอง แถมขนมเนี่ยก็โดนเรายึดแล้วเนาะ เราไม่ให้เจ้าหรอก นี่ ต่อไปนี้เจ้าก็ต้องเป็นกระปุกออมสินให้กับข้าเท่านั้น นี่เลย ถ้าในตอนไหนที่น้อง เก็บเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดตรงนี้ได้ ถ้าจะเกิดจะเอาเงินออกก็มีที่เปิดด้านหลังได้นะคะ ง่ายนิดเดียวเลย อันนี้ไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อน ไม่ได้เป็นระบบใส่ถ่านหรือใส่แบตเตอรี่อะไรก็เหมาะสำหรับน้องที่เป็นแฟนคลับตัวยงของมินเนี่ยนเนาะ ก็แนะนำเลยค่ะ จัดไปเลยสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่น้องๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ